สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กูรูก็จะมาทดลองทำมะม่วงตากแห้งนะคะ มะม่วงมันสุกเยอะเยอะเนาะ เสียดายมันเนาะพี่น้องจ๋า กูรูเสียดายมากๆเลยกินมันไม่ทันเนาะ ก็เลยจะทำมะม่วงตากแห้งเนาะ ถ้าจะทำมะม่วงกวน กูรูก็ไม่ชอบกินนะคะ กูรูก็มานั่งคิดว่าถ้าเราทำตากแห้ง เหมือนกับกล้วยตากเนี่ย มันคงจะดีนะคะ แต่ถ้าเราทดลองทำแล้ว <laughs> มันไม่ดี ก็ทิ้งไปไม่เป็นไรเนาะ มันมีเยอะแยะ นี่ค่ะ กูรูว่าจะทำไปตากแห้งนะคะ เราก็ปอกเสร็จแล้วเนาะ ปอกเสร็จแล้วนะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวกูรูก็ใส่ตะกร้าแบบนี้นะคะ ตะกร้านี้นะคะ จะเอาไปตากค่ะพี่น้อง จะดีหรือไม่ดีก็ดูตอนที่กูรูเก็บมันตอนที่มันแห้งแล้วเนาะ จะทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะพี่น้อง <laughs> อันนี้เป็นความคิดของกูรูเนาะว่ามันน่าจะตากแห้งไว้กินได้นะ มันน่าจะเหมือนกล้วยนะ กูรูก็คิดแบบนี้เนาะพี่น้องจ๋า มันอาจจะดีก็ได้ หรือมันจะเสียก็ได้นะคะ ก็ลองเสี่ยงดู มะม่วงเรามีเยอะแยะเนาะ เสียเราก็ทิ้งไม่เป็นไร แต่กวนนะกูรูไม่ชอบกิน มันติดเหงือกติดฟันนะคะ ไม่ชอบมันเหนียวอะไรอย่างนั้น แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวกูรูจะเอามะม่วงไปตากก่อนนะคะ จะจัดเรียงมะม่วงใส่ตะกร้านี้นะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็จะเอาไปตากค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ